การรักษาโดย Golden One หรือ Sun Master เทพผู้ร่วมสร้าง นักออกแบบห้องเรียน โรงเรียน ของหลักสูตรชีวิตนี้ ได้มอบเครื่องมือ และป้ายถนนมากมาย เพื่อช่วยเหลือคุณตลอดการเดินทาง สิ่งนี้ถูกทำเพื่อไม่ให้วิญญาณใดรู้สึกสูญเสีย ถูกทอดทิ้ง ถูกละเลย หรือไม่ใส่ใจ พระเจ้าผู้ร่วมสร้างเหล่านี้ เข้าใจความท้าทายที่จิตวิญญาณ จะอดทนในการเรียนรู้ ที่จะใช้จิตสำนึกในการอยู่รอด และความต้องการส่วนตัวของพวกเขาอาจถูกคุกคาม แต่เราต้องการให้คุณมั่นใจว่า นี่เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกอบรมทั้งหมด คุณไม่เคยโดดเดี่ยว คุณไม่เคยถูกทอดทิ้ง และคุณไม่เคยหลงทาง จงอยู่อย่างสงบ และรู้ว่า ครูผู้สอนฝ่ายจิตวิญญาณ อยู่เคียงข้างทุกดวงวิญญาณ ทุกย่างก้าว ทำความเข้าใจว่า คุณกำลังเรียนรู้ที่จะปรับกระบวนการคิดของการใช้จิตสำนึก ในการแสดงถึงความต้องการของวัสดุของคุณ ในการจัดกระบวนการคิดของคุณ ให้ตรงตามหลักสากล และการใช้จิตสำนึก ในการแสดงถึงความต้องการของวัสดุ และความต้องการทางจิตวิญญาณของคุณ ในข้อความก่อนหน้านี้จากเรา The Golden Ones เราได้กล่าวถึงความสำคัญของการเรียนรู้ความคิดของคุณ ก้าวแรกที่สำคัญ จิตวิญญาณต้องเข้าใจถึงการมีวินัยในความคิดของพวกเขา นี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่จำเป็นสำหรับจิตวิญญาณในการเปลี่ยนแปลง จากการแสดงออกถึงความต้องการทางจิตวิญญาณของพวกเขา ขั้นตอนนี้เป็นสิ่งจำเป็น เพื่อให้จิตวิญญาณสามารถเริ่มต้น ที่จะปรับความตระหนักของเขาไปยังเครื่องมือ และป้ายถนนมากมาย ที่มีให้พวกเขาในห้องเรียนนี้ของชีวิต เมื่อตระหนักถึงเครื่องมือและสัญญาณเหล่านี้ จิตวิญญาณจะพบความปลอบโยน ความเข้มแข็ง และกำลังใจชั่วคราวระหว่างทาง ซึ่งในตัวมันเองคือการเยียวยา จิตวิญญาณหลายดวงได้รับความสนใจ และตระหนักถึงเครื่องมือ และสัญลักษณ์เหล่านี้ ซึ่งอยู่ในทุกอาณาจักรบนโลกที่เห็นและมองไม่เห็น เช่นคริสตัล น้ำมันหอมระเหย พืช และดอกไม้ สัตว์ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ซากปรักหักพัง โหราศาสตร์ ตัวเลข และความซิงโครนิกของผู้คนและเหตุการณ์ที่ปรากฏในชีวิตของพวกเขา ยังมีสิ่งที่ไม่เห็นที่มีอยู่อีก เช่น สัญชาตญาณจิตวิญญาณนำทาง จิตวิญญาณเทวดา ความฝัน และการเยี่ยมชมจากคนที่รัก จาก Star Nation เมื่อจิตวิญญาณเรียนรู้ ที่จะวินัยความคิดของพวกเขา พวกเขาจะตระหนักถึง เครื่องมือและป้ายถนน ที่เป็นสถานที่ที่ตั้งใจ และใช้ได้สำหรับพวกเขา ครูและไกด์ของจิตวิญญาณ พยายามอย่างต่อเนื่องที่จะสื่อสารกับพวกคุณทุกคน อย่างไรก็ตาม ความถี่ของความคิดเชิงโลกของคุณ อยู่ในความยาวคลื่นที่หนาแน่น ความยาวคลื่นนี้ต่ำเกินไปที่จะได้ยินความคิดของเรา ซึ่งอยู่ในความถี่ที่สูงขึ้น เมื่อเราพยายามที่จะสื่อสารกับคุณ เราบอกคุณเรื่องนี้ในเวลานี้ เนื่องจากแต่ละจิตวิญญาณ พร้อมแล้ว และสามารถบรรลุภารกิจในการคิดของพวกเขาได้ โลกย้ายจากความเป็นจริงมิติที่สาม ไปยังความเป็นจริงมิติที่ห้า ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสิบสอง และมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในการหมุนเวียนของโลกรอบศูนย์กาแล็กติก โลกและกาแล็กซีทางช้างเผือกทั้งหมด ได้รับการอัปเกรด มันเป็นเวลา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ ปี ที่โลกได้ประสบกับตำแหน่งนี้บนสวรรค์ ด้วยการเปลี่ยนแปลงนี้ไปยังมิติที่ห้า และโลกเปลี่ยนแกนอย่างช้า และโลกเปลี่ยนแกนอย่างช้าๆ สร้างรูปแบบการเต้นบนโลกได้เร็วขึ้น ตอนนี้จิตสำนึกสามารถรับส่งความคิดที่เป็นความถี่ที่สูงขึ้น จากคำแนะนำทางจิตวิญญาณของพวกเขา แต่ละดวงจะเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นรอบๆตัวของพวกเขา เนื่องจากความฉลาดของจิตวิญญาณเพิ่มขึ้น ด้วยความถูกต้องมากขึ้น การมีวินัยความคิดของคุณ และการตระหนักถึงความคิดของคุณ จะช่วยให้กระบวนการนี้เร็วขึ้น และช่วยให้ความฝันส่วนตัว และการปรากฏตัวของคุณ กลายเป็นความจริง เมื่อคุณลบรูปแบบความคิดที่ก่อวินาศกรรมเหล่านี้ ซึ่งกำลังป้องกันการปรากฏตัวเหล่านี้อยู่ ในขณะนี้ คุณอาจถามว่าทำไม พระเจ้าผู้ร่วมสร้าง ต้องการความฝันส่วนตัว และการปรากฏตัวของจิตวิญญาณ ที่กลายเป็นความจริงในชีวิตของจิตวิญญาณ เมื่อจิตวิญญาณเรียนรู้ที่จะลบความคิดเชิงลบ ความกลัว ความสงสัย และการทำลายความคิดจากรูปแบบความคิดของพวกเขา ความคิดของจิตวิญญาณก็จะแสดงความฝันของพวกเขาเร็วขึ้นมาก พระเจ้าผู้ร่วมสร้าง รู้ว่าการเรียนรู้จะสอดคล้องกับหลักการสากลของความสามัคคี ความสมดุล ความเป็นระเบียบ และความเป็นหนึ่งเดียวสำหรับสิ่งดีของทุกคน คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่จิตวิญญาณจะต้องประสบความสำเร็จ เราจะต้องสื่อสารเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการพิจารณาคดี และความยากลำบากในการติดต่อต่อไปของเรา เตือนตัวเองอยู่เสมอขณะที่คุณเล่นใน Playground of Life คุณอยู่ คุณเป็นใคร และทำไม คุณถึงอยู่ที่นี่ คุณคือพระเจ้าผู้ร่วมสร้างในการฝึกอบรม ตามความรักที่ทุ่มเท และการรับใช้พระเจ้าอย่างสมบูรณ์ The Golden One.